หน้าบ้านตอนเช้าๆ อากาศสดใส เคนใส่หูฟังกำลังจะก้าวออกจากบ้าน โคโระโผล่มาจากประตูอย่างรวดเร็ว รอด้วยเคน โคโระรีบถามว่า นายจะไปไหน ไกลไหม เคนตอบว่า ไม่หรอก แค่จะไปร้านสะดวกซื้อ ฉันต้องการนมและขนมปัง ร้านสะดวกซื้อ มันคืออะไรกัน ฉันอยากไปด้วย เคนตอบว่าได้สิ แต่ว่านายห้ามแตะต้องอะไรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ถ้าทำได้ ฉันจะให้ไปด้วย โคโรตอบว่า ได้สิ เคนพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ ในร้านสะดวกซื้อ โคโรแอบหยิบขวดน้ำ มาดูใกล้ๆว่ามันคือน้ำอะไร แอบคิดว่าทำไมน่ากินจัง จากนั้นก็หันไปดูชั้นที่วางขนมปังหลากหลายชนิด แล้วก็หยิบชิ้นหนึ่งขึ้นมา ดม บ่นเบาๆกับตัวเอง ทำไมหอมจัง หยิบห่อคล้ายเส้นบะหมี่ยาวๆ พลางคิดไปว่า ถ้าเปิดออกมาแล้วจะมีกลิ่นหอมเหมือนที่เราคิดไหมนะ อยากได้จัง โคโระไปกดปุ่มกระป๋องที่มีเสียงดัง คล้ายของเล่นหลายครั้ง จนคนในร้านต่างหันมา และหัวเราะท่าทางของโคโระ เคนเดินเข้ามาหาแล้วพูดพลางยิ้มว่า โคโระนั่นไม่ใช่ของเล่น วางลงซะ มันคือเครื่องแกงไว้ทำอาหาร หลังจากเคนได้ของที่ต้องการ ก็พากันไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์คิดเงิน จู่ๆโคโระก็กระโดดขึ้นไปสแกนตัวเอง จนคนขายตกใจ สัตว์เลี้ยงของคุณเล่นซน โคโรบอกฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสมาชิกในบ้านของเคน โคโรถือขนมไว้ และขอบคุณที่เคนซื้อ ให้เคนได้แต่ยิ้ม